สวัสดีทุกคนวันนี้มาอยู่กันในเกม Melon Playground กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมา ทำการ ทดลองตัวละคร การทดลองทด การทดลองการทดลอง การ ทดลองแรกของเราคือ มันก็จะหายไปแล้ว ให้เอาอันนี้มา เสร็จแล้วเอาเจ้าเมลอน กับเจ้า คอ พัมคินลงไป และ รู้ไหมรู้ไหมว่าใครทดลอง ทุกคนรู้ไหมว่ามีใครทดลองอยู่ คนนี้ คนนี้เป็นคนทดลอง นี่เลย โอเคต่อไปก็ ต่อไปก็ หนึ่งชั่วโมงต่อมา โอเค การทดลองเสร็จแล้ว เอ๊ะทดลองได้เสร็จแล้ว โอ้ขอบคุณครับ ผม ผมสงสัยว่าทำไมผม ผมจึงมีความคิดตัวเองกับ กับความคิดเจ้าส้มรวมกัน เพราะว่าหัวในคือเจ้าส้มยังไงล่ะ ฮะ โอ้